สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ เราจะมาถามไพ่ดูนะคะ เอาเรื่องเบาๆหน่อยนะคะ เรื่องของความรักเนาะ ว่า คนโสด ไม่โสดก็ดูได้นะคะ โสดกระปิดกระปอยก็ดูได้ จะถามว่าจะมีใครเข้ามา ให้เราชื่นใจไหมคะ <laughs> มีคนเข้ามา คนผู้นี้เขาเป็นธาตุลมนะคะ เป็นคนดุ เป็นคนตรงไปตรงมา ขี้หึงขี้หวง พูดจาฉะฉาน เฉลียวฉลาด คำพูดเฉลียวฉลาดมาก เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่จะเป็นคนที่ฉลาดทำงานเก่ง เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเลยนะคะ แล้วก็ วาจาเฉลียวฉลาด ปราดเปรี้ยว พูดจา ฉะฉาน แล้วยังไงต่อคะ เข้ามาแล้วยังไง เขาจะเอาดาบมาฟันเลยเรารู้ไหม <laughs> เขาถือดาบอยู่ตลอดเวลานะ คนคนนี้เขาพร้อมฟาดนะคะ ใครมา ไม่ถูกใจหรือว่าพูดจาไม่เข้าหูนี่เขาพร้อมที่จะไฟเลยนะคะ เด็กถือถ้วย เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะ คุณผู้ชายก็ดูได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมนะ แล้วก็ คนที่จะเข้ามาเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำ เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ร่าเริง มีความน่ารักนะ ประมาณว่าอาจจะเข้ามาชอบคุณนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ผู้ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุลมที่ มีความดุความหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยตรงไปตรงมา อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะ แล้วก็ บางคนอาจจะเป็น คนที่อายุน้อยกว่า เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะเป็นคน อาจจะมีชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้นะ เป็นคนน่ารัก สดใสอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคุณผู้หญิงคุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักมีความเป็นเด็ก หรือว่า หน้าเด็กอะไรด้วยก็ได้ คนหน้าเด็ก แล้วยังไงต่อคะ โอ้โห เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ทำงานอะไรก็ประสบผลสำเร็จ คือเขาจะเป็นคนเก่งที่เก่งงานเก่งการ มีคนให้การยอมรับนับถือเขานะ เขาอาจจะเก่งในด้านใดด้านหนึ่ง เรื่องการงานการใช้ชีวิตของเขาเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คนผู้นี้เนี่ย เป็นคนที่สังคมให้การยอมรับนะคะ อาจจะเป็นคนเก่งที่อยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะ ที่ในองค์กรนั้นให้การยอมรับนับถือนะคะ ว่าคนเนี้ยนะเขาเก่งนะ แล้วยังไงต่อคะ Chariot เป็นคนบ้าพลังด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย อาจจะบ้าพลังนะคะ <laughs> เป็นคนที่แบบไปไหนมาไหนคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็ว เป็นคนแข็งแรงนะ ค่อนข้างแข็งแรง เป็นคนอึด มีความอึดความทน ถึกทน ดีก็ได้ ร้ายก็เป็น แล้วก็ถ้าเขาจะเข้ามาเนี่ย เขาจะมาโดยที่แบบว่าคุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะเป็นเหตุที่แบบว่า มันเหมือนมาแบบมาเซอร์ไพรส์อะค่ะ เหมือนเราไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมาในจังหวะนี้ในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ย คือในความหมายของไพ่เนี่ยมันเหมือนมาเร็ว มาแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่คือในบริบทเนี้ยอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาในวันที่เราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ บางคนอาจจะแค่ไปตลาด ไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ไปแบบหน้าสดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แต่งตัวสวยอะไรอย่างเงี้ยกำลังยืนซื้อผักอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆเขาก็ลอยมาลอยมาประมาณว่าเด่นมาแต่ไกลอะไรประมาณเนี้ยลอยมาโดยที่แบบว่าฮะทำไมฉันต้องมาเจอคนหล่อคนสวยในวันที่ฉันไม่พร้อมด้วยอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ หรือไม่ก็วันไหนที่เราไม่ได้พร้อมเลยอะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเราไม่ได้พร้อม หรือว่าไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าสภาพแวดล้อมไม่ได้เป็นใจเลย อะไรทำนองนี้นะคะ เราอาจจะได้เจอคนคนนี้นะและยังไงต่อคะโอ้ทำไมมีสามดาบนะคะสามดาบสามดาบทำไมมีสามดาบสามดาบสามเหรียญฮะทำไมถึงเป็นสามดาบสามเหรียญ <laughs> เดี๋ยวถอดให้ครบก่อนนะคะ โอ้ ห้าไม้ค่ะ รักครั้งนี้คงต้องมีการแข่งขันกันหน่อยแล้วนะคะไพ่ The World ไพ่ The World คงจะต้องมีการแข่งขันกันหน่อยแล้วนะ ครั้งเนี้ย ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่ popular นะคะ อาจจะมีคนหมายตาเขาไว้ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าคะที่มีคนเข้ามา หมายตาคุณไว้หลายคน มันเลยทำให้แบบว่า มันทำให้ยุ่งยากหัวใจ มันมีความขัดแย้ง มันมีการสู้รบปรบมือกันอยู่ตรงนี้นะคะ ผู้คนที่เข้ามาเยอะๆเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่มีคนเข้ามาเยอะจน เข้ามาเยอะจนทำให้คุณเลือกไม่ถูกเลย ว่าคุณจะคุยกับใครดี หรือว่าคนที่เข้ามามีความขัดแย้งกัน แย่งกันจีบคุณ หรือว่าจะเป็นเขา อันนี้เป็นได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ คนใดคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเสน่ห์มากนะ แล้วก็ทำให้แบบรักในครั้งนี้มันจะมีการแข่งขันนะคะ แข่งขันกันเรื่องหัวใจนะคะไพ่ The World ที่ออกมาเนี่ย หมายความว่ายังไงนะ ในบริบทเนี่ยหมายความว่ายังไงคะ Knight ถือถ้วยนะคะ ค่อนข้างเจ้าชู้นะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขานะคะ จะค่อนข้างที่แบบว่า จะว่าเจ้าชู้ก็อาจจะใช่ หรือว่าใครจะเถียงว่าไม่เจ้าชู้ก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ Knight เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความที่แบบว่าไปที่ไหนก็มีคนชอบเขา หรือไม่เขาก็เป็นคนที่มีคารมดี มีความน่ารักนะ เขาเป็นคนที่ไปที่ไหนก็มีคนรักคนชอบนะ หรือไม่ก็เขาก็เป็นคนที่เขาชอบหว่านเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้นะคะ ความรักในครั้งนี้มันเลยทำให้แบบว่า รักครั้งนี้มันเลยต้องมีการแข่งขันกันนะ แข่งขันกันในเรื่องหัวใจแต่ภาพนี้มันคนมันเยอะเกินนะคะ คนเข้ามาแย่งมาแข่งมาขันกันเยอะมากเลยนะแล้วยังไงต่อคะแสดงว่าผู้ที่เข้ามารับชมเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีวาจา มีคารมที่ดีนะ คนเข้ามาเยอะเหลือเกิน คนเข้ามาแข่งขันในเรื่องหัวใจเยอะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่คุณไปตกหลุมรักเนี่ย เขามีคนเข้ามาชอบพอเยอะอยู่เหมือนกันนะ เลยทำให้แบบต้องมีการแข่งขันในเรื่องหัวใจนะ The Hermit นะคะเออทำไมเป็น The Hermit นะเออทำไมเป็น The Hermit นะคะสองดาบ อาจจะเป็นอะไรที่ การที่มันมีความวุ่นวายมากในเรื่องหัวใจนะ ทำให้แบบ อาจจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ย อยากจะ อยู่ในที่ที่มันสงบนะคะ อาจอยากจะอยู่เป็น introvert อยู่สักพักหนึ่งอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเลือกไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะเอายังไงดี ไม่รู้จะทำยังไงดี อยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่แบบสงบสงบสักพักหนึ่ง เพราะว่ารู้สึกมันวุ่นวายมาก มันยุ่งวุ่นวาย คนเข้ามาเยอะเหลือเกิน มันทำให้แบบว่า ทำให้มีปัญหา หรือไม่ก็เป็นความคิดของคุณเองที่คุณรู้สึกว่าคิดมาก คิดไม่ตก เนี่ย คิดมาก คิดไม่ตก ไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ ไม่รู้จะเอายังไงกันดี ไม่รู้จะตกลงยังไงกับความรักครั้งนี้ เพราะความที่แบบ ผู้คนเข้ามาเยอะเกินไป หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีเสน่ห์มากเกินไป เลยมีคนเข้ามาหาเขาเยอะมาก แล้วแบบทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อความรักครั้งนี้มันจะโอไหม เพราะว่าเขาความที่เสน่ห์เขาเยอะเหลือเกินแล้วแบบผู้คนเข้ามาเยอะ ไม่อยากจะแข่งขันแล้ว ไม่อยากจะวุ่นวาย ก็ได้นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละ ที่มีเสน่ห์มากแล้วยังไงคะ ที่บอกว่าอาจจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ย เพราะว่าแม่หมอต้องพูดเผื่อไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะ มันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันเป็นดวงโดยรวม มันก็เลยว่าไม่รู้ว่าเป็น energy ของใครกันแน่ที่มีเสน่ห์ ก็ต้องเผื่อไว้นะคะ แต่เด่นๆเนี่ย ถ้าแม่หมออ่านไพ่ตามหน้าไพ่เนี่ย ก็จะเป็นคุณนะคะ เป็นคุณที่มีเสน่ห์มากแล้ว คนที่เข้ามาเนี่ยไพ่นี่อาจจะเป็นไพ่ตัวตนของคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาเพราะแม่หมอถามว่ามีใครเข้ามาใช่ไหม คือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีความหึงหวง มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมาก ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอะทำให้เขาคนที่เข้ามาที่เขาจะมาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่ไว้ใจคุณนะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นความหึงหวง ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะก็เลยเขาเลยต้องตั้งดาบออกมาเลย ประมาณว่าคือ แบบถ้าคุยกับเขาก็ต้องคุยกับเขาคนเดียวนะ แต่เผอิญในบริบทเนี่ย มันมีไพ่สามดาบออกมา มีไพ่สามเหรียญ แล้วยังมีไพ่ห้าไม้ออกมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โห มันไม่ใช่คุยกันแค่สองคนไงคะ และมันไม่ใช่แค่คุยแค่คนเดียว คือมันมีหลายบุคคลเข้ามา แล้วก็ไพ่ไนท์ถือถ้วยเนี่ย คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคารมดี เป็นคนที่แบบว่าไปไหนก็มีแต่คนชอบอะไรอย่างเงี้ย คนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วไพ่ The World เนี่ย มันเป็นไพ่ที่ <laughs> ครอบจักรวาลนะ ครอบจักรวาลนี่อาจจะเป็นแบบว่า ไปไหนมาไหนคุณก็ มันเหมือนว่า สเปค type ของอย่างคุณเนี่ย ต่างชาติก็ได้ คนไทยก็ดีอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเป็น type ที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะตรงสเปคตรงใจกับผู้คนทั่วไป ก็เนี่ยแหละ ประมาณนี้นะคะ จะได้มีการเริ่มต้นนะคะ มีการเริ่มต้น อาจจะเป็นการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ถึงเวลาจะได้เริ่มต้นนะคะ สามไม้ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ที่จะชนะใจคุณนะ คนทางไกล คนที่จะเข้ามาเริ่มต้นใหม่ๆกับคุณเนี่ย เป็นคนทางไกลนะคะ แสดงว่า คนที่เด่นๆนี่คือคนทางไกลใช่ไหมคะ เก้าเหรียญ คุณน่ะทั้งโสดสวยและรวยมาก คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะคะ โสดสวยและรวยมาก มีความพร้อมแล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองมาก มีความสุขอยู่ในที่ที่ของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องความรักด้วย ทำให้คุณไม่ได้ไปวิ่งตามใครนะคะ ถ้าใครจะเข้าหาคุณก็ต้องบุกต้องลุยนะ ถึงจะชนะใจคุณนะ และต้องมีคุณสมบัติที่ดีด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนเก้าเหรียญแล้วอ่ะ คุณขาดแค่เหรียญเดียวนะคะ แสดงว่าคุณมีความเพียบพร้อม มีความพรั่งพร้อมแล้ว คุณเลยไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามใครนะคะ แต่คนที่จะสามารถชนะใจคุณได้เนี่ย น่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ เขาอาจจะเตรียมวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณนะ อาจจะมีการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ The World ออกมาเนี่ย เป็นคนต่างชาติ คนทางไกล คนแดนไกลนะคะ แล้วยังไงคะ สี่ถ้วย คุณไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักหรือเปล่า คิงถือถ้วยนะคะ คิงถือถ้วย เขาจะนำความรักมาให้คุณนะคะ จะนำความรักมาให้คุณ คิงถือเหรียญ โอเค จบแล้วค่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้นะ คิงถือเหรียญคนนี้ คุณเก้าเหรียญ เขาหนึ่งเหรียญ รวมกันเป็น 10 เหรียญนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ เป็นความลงตัว เป็นคนที่รอที่จะมาพบกัน เพื่อมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เขาก็เป็นคนช่างเลือก คุณก็เป็นคนช่างเลือกนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญกับ 10 เหรียญเนี่ย ก็รอการเติมเต็ม คุณกับเขารอการเติมเต็ม จนมาถึงวันนี้นะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นในครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงทั้งในเรื่องฐานะ แล้วก็เรื่องความรักด้วยนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นปึกแผ่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างพร้อมนะ คุณก็มีความพร้อม เขาก็มีความพร้อมมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน ถ้าคุณมาอยู่ด้วยกัน มาพบมาคบมาเจอกันเนี่ย ก็มันจะยิ่งมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่น แล้วก็ส่งเสริมกันและกันให้มีความเจริญงอกงาม มีความมั่นคงในฐานะเป็นปึกแผ่นมากๆเลยนะคะ ความรักมีการที่แบบเขาเรียกอะไรอะ่ะ มันเหมือนรอวันที่จะได้มาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือเขาและคุณอาจจะเป็นคู่กันที่รอวันมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ดีใจ ดีมากเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ในความรักครั้งนี้ ที่จะทำให้คุณและเขาได้มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในเรื่องฐานะทางการเงินและก็ความเป็นปึกแผ่นของคุณทั้งคู่นะคะ ยินดีด้วยค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ